ผลงานปลายปากกาจากอ้ายไส้ครับหมอลำพันทองกองฟ้านะครับขอวอนพระมงคลมิ่งเมืองครับขอพรพระมงคลนะครับทางอำนาจเจริญนะครับ บ่ได้ห้องทั้งไหนครับของตาห้องอยู่นี่ละเวทีแรกครับ องค์พระมงคลมิ่งเมืองคู่ชาวอำนาจน้อมอภิวาทก้มกราบขอพรบันดาล ให้ถึงจุดหมายที่ตั้งใจไว้ มานาน อยู่คู่วงการโด่งดังเป็นศิลปิน จากลูกท้องนาก้าวเข้ามาเส้นทางดนตรี ทุ่มเทชีวิตเต็มที่ เพื่อให้มีวันที่รอคอย กราบลงสามครั้ง ขอพลังศักดิ์สิทธิ์มาซอยดลใจให้แฟนใหญ่น้อย อย่าทิ้งป่าปล่อย ช่วยกันอุ้มชู รู้กันทั่วถิ่น ได้ยินอยู่ทั่วเมืองไทย ในนามขององค์พระใจ มงคลมิ่งเมืองเลื่องลือ ผู้คนมากมายหลั่งไหลศรัทธานับถือ บูชาน้อมประนมมือ ขอวอนศักดิ์สิทธิ์ด้วยใจ ขอจงช่วยดล บันดาลมิตรรักทั่วถิ่น สุขใจให้สิ้นโบยบิน ทุกดิน เพลงนี้กล่อมน้องพี่ทั้งหญิงและชายกราบทั่วฟ้าดินมาลาย สุขใจสุขกายเถิดนะแฟนเพลง ครับ ขอพรพระเจ้าใหญ่นะครับพระมงคลมิ่งเมืองนะครับ ไปประกาศไส้ครับหมอลำพันทองกองฟ้า นะครับเยี่ยมเยียนฝากฟังพี่น้องนะครับซอยกันหักซอยกันแพง นะครับให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับให้ร่ำให้รวยหัดถึงหวยสงวดสงวดกับเจ้าภาพคนจุดไว้แล้ว นะครับเลขที่ออกมา 910 นะครับขอให้ส่งขอให้มานเด้อ ขอจงช่วยเดิน มิตรรักชาวไทยทั่วถิ่น ส่งใจฝากเสียงโบยบิน เป็นศิลปินก้องไกล มอบเสียงเพลงนี้กล่อมน้องพี่ทั้งหญิงและชายรักทั่วฟ้าดินมาลายส่งใจสุขกาย เถิดนะ แฟ เพลง ก็อยู่ดีมีแฮงครับ สุผู้สุคนครับ คิดสิ่งใดไปสมมุ่งมาดปรารถนา ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปนะครับ ไปกันต่อครับ อดีตรักมักผู้สาวครูครับ ลงศูนย์ซะก่อนเนาะนะครับ อดีตรักมักสาวครู เอิ้นสั่งน้องแม่ฮ้างมหาเสน่ห์นะครับ แล้วก็ก่อน